สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้นะคะในวิชาคณิตศาสตร์บทที่หกเรื่องการหาร เราจะมาเรียนกันในหัวข้อการเปรียบเทียบผลหารที่ตัวหารเป็นจำนวนเดียวกัน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถเปรียบเทียบผลหารที่ตัวหารเป็นจำนวนเดียวกัน โดยไม่ต้องหาผลหาร สอง นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์เรามาเริ่มกันที่คำถามชวนคิดนะคะ ก็จะมีสถานการณ์ทั้งสองสถานการณ์ให้ดู ให้นักเรียนดูนะคะว่าสถานการณ์ใดนักเรียนได้ขนมมากกว่ากัน เพราะเหตุใด สถานการณ์ที่หนึ่งนะคะ ขนม สิบแปด ชิ้น แบ่งให้นักเรียน หก คนคนละเท่าๆกัน สถานการณ์ที่สองนะคะ มีขนมทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชิ้น แบ่งให้นักเรียน หก คนคนละเท่าๆกัน นักเรียนคิดว่าสถานการณ์ใดคะที่นักเรียนจะได้ขนมมากกว่ากัน คำตอบก็คือสถานการณ์ที่สองนั่นเองนะคะ นั่นก็เพราะว่าทั้งสองสถานการณ์นะคะ มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ ต้องแบ่งขนมนะคะ ให้นักเรียนหกคนเท่ากัน แต่ในสถานการณ์ที่สองนะคะ มีจำนวนขนมมากกว่า เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กทั้งหกคนในสถานการณ์ที่สองเนี่ย จะได้ขนมมากกว่าสถานการณ์ที่หนึ่งนั่นเองค่ะซึ่งสถานการณ์ที่หนึ่งนะคะ ขนม สิบแปด ชิ้น แบ่งให้นักเรียน หก คน คนละเท่าๆกันนะคะ ก็จะได้คนละ สาม ชิ้น ซึ่งสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารได้ดังนี้นะคะ ก็คือ สิบแปด หาร หก เท่ากับ สาม ซึ่งก็สามารถใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารได้ดังนี้ แปด หาร หก นะคะ เท่ากับสี่เหลี่ยม ถ้าเราจะต้องการหาคำตอบนะคะ ก็ให้เปลี่ยนจากวิธีการหารเป็นการคูณ โดยการย้าย สิบแปด นะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็ย้ายสี่เหลี่ยมนะคะ มาฝั่งเดียวกับ หก ก็จะเป็น หก คูณสี่เหลี่ยมเท่ากับ สิบแปด แล้วเราก็ท่องสูตรคูณแม่หกนะคะ ว่า หก คูณกับอะไรได้ สิบแปด ซึ่งในข้อนี้นะคะ ตามที่เฉลยไปก็คือ หก คูณกับ สาม ได้ สิบแปด นั่นเองนะคะ ดังนั้น ดังนั้น สิบแปด หาร หก จึงเท่ากับ สาม ค่ะ และในสถานการณ์ที่สองนะคะ ขนม ยี่สิบสี่ ชิ้น แบ่งให้นักเรียน หก คน คนละเท่าๆกัน สำหรับข้อนี้นะคะ ก็จะได้คนละ สี่ ชิ้นและสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารได้คือ ยี่สิบสี่ หาร หก เท่ากับ สี่ หรือถ้าต้องการนะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารมาหาคำตอบได้ดังนี้ค่ะ คือ ยี่สิบสี่ หาร หก เท่ากับสี่เหลี่ยม เราก็จะต้องเปลี่ยนวิธีการหารเป็นวิธีการคูณก่อน โดยการที่ย้าย ยี่สิบสี่ ไปอีกฝั่งหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับ และย้ายสี่เหลี่ยมนะคะ มาฝั่งเดียวกับ หก ก็จะได้เป็น หก คูณสี่เหลี่ยม เท่ากับ ยี่สิบสี่ แล้วเราก็จะต้องหาว่า หก เนี่ยคูณกับอะไรได้เท่ากับ ยี่สิบ สิบสี่ ซึ่งตามที่เฉลยไปก็คือสี่ใช่ไหมคะ หกคูณสี่เท่ากับยี่สิบสี่ ดังนั้น ยี่สิบสี่ หารหกจึงเท่ากับสี่ค่ะ แล้วก็สรุปง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือสถานการณ์ที่สองนักเรียนได้ขนมมากกว่านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเปรียบเทียบผลหารนะคะ โดยการใช้จำนวนเดียวกัน นักเรียนเห็นไหมคะว่าในแต่ละข้อเนี่ยมีเลขเหมือนกันคือตรงไหนคะ นั่นก็คือเลขที่อยู่หลังหารนะคะ ก็คือเลขสาม ก็คือจำนวนเดียวกันในแต่ละข้อก็คือสามนั่นเอง เราจะมาดูนะคะว่าผลหารเนี่ยจะออกมาแตกต่างกันอย่างไร ข้อแรกนะคะ สิบสอง หารสาม เท่ากับสี่เหลี่ยม ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ โดยแปลงจากวิธีการหารเป็นการคูณโดยการย้าย สิบสอง ไปอีกฝั่งหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับ และย้ายสี่เหลี่ยมมาฝั่งเดียวกับสาม หาว่า สาม คูณกับอะไรได้เท่ากับ สิบสอง คำตอบก็คือสี่นะคะ สามคูณสี่ได้เท่ากับ สิบสอง ดังนั้น สิบสอง หารสาม จึงเท่ากับสี่ แล้วก็เขียนคำตอบลงไปนะคะว่าเท่ากับสี่ ต่อไป สิบห้า หารสาม เท่ากับสี่เหลี่ยม ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเช่นเดิม เปลี่ยนจากวิธีการหารเป็นการคูณโดย ย้าย สิบห้า ไปอีกฝั่งหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับ และย้ายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาฝั่งเดียวกับสาม เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นคูณก็จะได้เท่ากับ สาม คูณสี่เหลี่ยมเท่ากับ สิบห้า แล้วหาว่า สาม คูณกับอะไรจึงได้เท่ากับ สิบห้า นั่นก็คือ สาม คูณห้า นั่นเองนะคะ เนื่องจาก สาม คูณห้า เท่ากับ สิบห้า ดังนั้นนะคะ สิบห้า หารสาม จึงเท่ากับ ห้า ค่ะ ก็เอาคำตอบใส่ไว้นะคะ แล้วเราก็ไปหาคำตอบในข้อต่อไปคือ สิบแปด หารสาม เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีเดิมก็คือใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ ให้นักเรียนย้าย สิบแปด ไปอีกฝั่งหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ย้ายสี่เหลี่ยมนะคะ มาฝั่งเดียวกับสาม และเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นคูณ ก็จะเป็น สาม คูณสี่เหลี่ยมเท่ากับ สิบแปด เราก็ท่องสูตรคูณแม่สามนะคะ แล้วก็หาว่า สาม คูณอะไรเท่ากับ สิบแปด คำตอบก็คือ สาม คูณหก เท่ากับ สิบแปด นะคะ เนื่องจาก สาม คูณหก เท่ากับ สิบแปด ดังนั้น สิบแปด หารสาม จึงเท่ากับหก แล้วเราก็ใส่คำตอบลงไป แล้วก็หาข้อต่อไปนะคะ ก็คือ ยี่สิบเอ็ด หารสาม เท่ากับสี่เหลี่ยม ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเช่นเดิมนะคะ โดยเปลี่ยนจากวิธีหารเป็นคูณ โดยการย้าย สิบเอ็ด นะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับ และย้ายสี่เหลี่ยมมาฝั่งเดียวกับสามนะคะ และเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ ก็จะเป็น สาม คูณสี่เหลี่ยมเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วเราก็หาว่า สาม คูณอะไรได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือ สาม คูณเจ็ด นั่นเองนะคะ เนื่องจาก สาม คูณเจ็ด ได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ดังนั้น ยี่สิบเอ็ด หารสาม นะคะ ก็เท่ากับ เจ็ด ค่ะ ก็นำคำตอบไปใส่นะคะ และหาข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือ ยี่สิบสี่ หารสาม เท่ากับสี่เหลี่ยม เราก็จะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเช่นเดิมนะคะ โดยการเปลี่ยนวิธีการหารเป็นการคูณ โดยการย้าย ยี่สิบสี่ ไปอีกฝั่งหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับ และนำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะ ย้ายมาฝั่งเดียวกับสาม และเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นคูณ ก็จะเป็น สาม คูณสี่เหลี่ยมเท่ากับ ยี่สิบสี่ แล้วก็ท่องสูตรคูณแม่สามนะคะ ว่า สาม คูณกับอะไรจึงได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ นั่นก็คือ สาม คูณแปด นั่นเองนะคะ เนื่องจาก สาม คูณแปด เท่ากับ ยี่สิบสี่ ดังนั้น ยี่สิบสี่ หาร สาม เท่ากับ แปด นั่นเองค่ะ เราก็นำคำตอบนะคะไปใส่ไว้ ต่อไปนะคะ เราก็จะพิจารณาตัวหารนะคะ หรือตัวเลขที่อยู่หลังเครื่องหมายหาร ซึ่งในทุกๆข้อเลยนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าจำนวนเท่ากันนะคะ นั่นก็คือ สาม ต่อมานะคะ ให้พิจารณาตัวตั้ง ซึ่งตัวตั้งแต่ละตัวนะคะ ในแต่ละข้อมันเพิ่มขึ้นทีละสามนั่นเองนะคะ และผลหารนะคะ นักเรียนดูในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะคะ และตอบครูสิคะว่าผลหารในข้อใดมากกว่ากันคะ ระหว่างผลหารของ สิบสอง หาร สาม กับผลหารของ สิบห้า หาร สาม ซึ่งผลหารของ สิบห้า หาร สาม นะคะ ก็มากกว่านั่นเองค่ะ และคู่ต่อไปล่ะคะ ข้อใดผลหารมากกว่ากันระหว่าง สิบห้า หาร สาม กับ สิบแปด หาร สาม คำตอบก็คือผลหารของ สิบแปด หาร สาม มากกว่านั่นเองนะคะ ในคู่ต่อไปผลหารข้อใดมากกว่ากันคะ ระหว่าง สิบแปด หาร สาม กับ ยี่สิบเอ็ด หาร สาม คำตอบก็คือผลหารของ ยี่สิบเอ็ด หาร สาม มากกว่านะคะ อ่า และในคู่สุดท้ายผลหารในข้อใดมากกว่ากันคะ ระหว่าง ยี่สิบเอ็ด หาร สาม กับ ยี่สิบสี่ หาร สาม คำตอบก็คือผลหารของ ยี่สิบสี่ หาร สาม มากกว่านั่นเองนะคะ ผลของการสังเกตนะคะก็คือถ้าเรานะคะใช้ตัวคูณจำนวนเดียวกัน อย่างทั้งห้าข้อที่เราทำไปนะคะ เราก็ใช้ตัวคูณตัวเดียวกันก็คือ สาม ในทุกๆข้อเลย ฉะนั้นนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องดูที่ตัวตั้ง ถ้าตัวตั้งน้อยนะคะ ผลหารก็จะน้อย ถ้าตัวตั้งมาก ผลหารก็จะมาก ก็จะสังเกตได้ดังนี้เลยนะคะ สรุปสิ่งที่ได้จากการสังเกตนะคะ การหารจำนวนสองจำนวนที่ตัวหารเป็นจำนวนเดียวกันนะคะ ให้เราพิจารณาที่ตัวตั้ง ถ้าตัวตั้งน้อยกว่านะคะ ผลหารก็จะน้อยกว่า ถ้าตัวตั้งมากกว่า ผลหารก็จะมากกว่า สำหรับการหารนะคะ ที่ใช้จำนวนเดียวกัน ในคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรให้นักเรียนคอยติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ